สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เดียจะมารีวิวสกุชชี่หน้ากากอีกาดำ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 นะคะ เป็นสกุชชี่หน้ากากอีกานะ ก็มีเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ขอกันมาเยอะมากมายอะไรแบบนั้นนะคะ อันนี้ก็แบบว่าดำมากดำสุดๆเลยนะ อีกาดำ ดำสมใจไหมคะ ดำมากเลย ก็ นี่นะคะสโลนะ แต่เนื้อแน่นนะคะ ก็มีเสียงลมเหมือนเดิมเลย ตอนแรกเดียจะทำเป็นสีทูโทนนะคะ ก็คือเป็นสีขาวครึ่งหนึ่งแล้วก็สีดำครึ่งหนึ่งนะ แต่คิดไปคิดมาสีดำนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นอีกาดำเนาะ คืออีกานี่เหมือนสับปะรดมากเลยนะคะ ถ้าทาสีเหลืองนี่คือสับปะรดเลยนะ คือขนมันเหมือนสับปะรดมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจทักมาทางไลน์เดียได้เลยนะ เดียทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวสกุชชี่หน้ากากอีกาดำ ถ้าใครชอบอีกาอย่าลืมกระทืบไลค์นี้ด้วยนะครับ และกดแชร์และ Subscribe ช่อง ดี เอ็น Squishy Homemade ด้วยนะครับ